สลดฆ่ายกครัวพ่อแทงแม่กับลูกเก้าขวบเสียชีวิต ก่อนปลิดชีพตัวเองลูกสาวอีกคนหนีรอดมาได้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือสอบหาปมก่อเหตุวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีรองผู้บัญชาการพ ศูนย์จุดห้า เปิดเผยว่าได้รับรายงานเกิดเหตุพ่อกับแม่ทะเลาะกันโดยพ่อลงมือฆ่าเมียและลูกเสียชีวิตโดยมีลูกสาวอีกคนวิ่งหนีรอดมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้ส่วนพ่อหลังก่อเหตุได้ตัดสินใจผูกคอเสียชีวิตตายตามกันสามศพโดยลูกสาววัยเก้าขวบถูกพ่อฆ่าเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่บ้านห้วยบงหมู่ สิบสี่ ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ โดยร้อยตำรวจเอกธามรังทศรีร้อยเวรสภ.อมก๋อยได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานพยานจุดเกิดเหตุแล้วเบื้องต้นผู้เสียชีวิตสามราย ประกอบด้วยนายซูอวยขอสงวนนามสกุลผูกคอตัวเองเสียชีวิตนางสาวอังพังขอสงวนนามสกุลและเด็กหญิงเอ นามสมมุติ นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายคือเด็กหญิงบีขอสงวนนามสกุลอายุ สิบเอ็ด ปีวิ่งหนีรอดมาได้นำส่งโรงพยาบาลอมก๋อยขณะนี้อาการปลอดภัยพลตำรวจตรีวีรชนเปิดเผยต่อว่าตนได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเก็บรายละเอียดและพยานให้มากที่สุด รวมทั้งจุดเกิดเหตุให้การห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป รวมทั้งให้พนักงานสอบสวนประสานกับศูนย์เด็กและสตรีเพื่อสอบปากคำโด ยอ บีที่รอดมาได้เพื่อหาสาเหตุของการสังหารครั้งนี้พลตำรวจตรีวีรชนเปิดเผยอีกว่าและให้ตรวจสอบเรื่องของการเสพสิ่งเสพติดแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งหรือไม่โดยให้มีการสอบให้ละเอียด